สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เขาพูดถูก ตัวตนของไปจิวเชียวนั้นช่างน่าสงสัยมาก นอกจากนี้ยังมีกลุ่มต่างๆในกลุ่มเผ่าพันธุ์มังกร และเขาก็กังวลเล็กน้อยว่าไปจิวเชียวไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเขาและไปจิวเชียว ซึ่งมีพรสวรรค์สองด้าน จะได้รับการฝึกฝนให้เป็นอัศวินมังกรอย่างแน่นอน ดาวเทียนหลงอุดมไปด้วยทรัพยากรอย่างมาก หากได้รับการฝึกฝนอย่างดีไปจิวเชียว จะสามารถเป็นอัศวินมังกรได้อย่างแน่นอน เนื่องจากเธอมีคุณสมบัติสองประการ เธอจึงไม่ต้องแข่งขันกับใคร หากเธออยู่ในฝ่ายเดียวกันกับเขา มันก็คงจะคุ้มค่าที่จะผูกมิตรด้วย หวงเหยินหลง รู้ดีว่าอัศวินมังกรหมายถึงอะไร ไปชิวเชียวกล่าวว่า ถ้าท่านถามคำถามข้า ท่านต้องประมูลให้ข้า ไปชิวเชียวพูด ข้าชอบหินแวววาวเหล่านี้ ไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่ต้องพูดถึงมัน ไม่มีปัญหา หวงเหยินหลง เห็นด้วยการปรากฏตัวของไปชิวเชียว ทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาเต็มใจที่จะมอบสิ่งต่างๆ ให้กับไปชิวเชียว ยิ่งไปกว่านั้น เขายังสามารถผูกมิตรกับชนเผ่านี้ ที่มีคุณสมบัติสองประการ ทั้งที่ยังไม่โตเต็มที่อาจกล่าวได้ว่า เขาได้ฆ่านกหนึ่งตัวด้วยหินอันเดียว พ่อของเขาเป็นเจ้าเมืองและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงิน ถ้าท่านช่วยข้าประมูลเงินเวทมนต์ให้กับข้า ข้าจะตอบคำถามของท่านนิดหน่อย ไปชิวชิวเยิ้มและพูด หลานเซียนหยูยืนอยู่ข้างหลัง อดไม่ได้ที่จะแอบยกนิ้วให้กับเธอ ไปชิวชิวมีไหวพริบจริงๆด้วยวิธีนี้ เธอสามารถค่อยๆเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของเธอ และรับผลประโยชน์ในเวลาเดียวกัน น้องสาวชิวชิวคำถามแรกของข้าคือ คุณสมบัติคู่ของเจ้ามาจากไหน หวงเหยินหลงถาม ไปชิวชิวกล่าวว่า เกิดและเติบโตตามธรรมชาติ หวงเหยินหลงตกใจและสูดลมหายใจด้วยอากาศเย็นตามธรรมชาติ เจ้าเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติคู่ ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย โปรดประมูลให้ข้า หงเหยินหลงชี้ลงในเวลานี้รอบที่สองอยู่ระหว่างการประมูลแล้วไปชิวๆมองและเห็นว่ามันเป็นชิ้นส่วนของคริสตัลไทเทเนียม สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกตลกนิดหน่อยก็คือคริสตัลไทเทเนียมนี้ได้มาจากบริเวณเดิมพันในช่วงบ่ายนั้นใช่ไหมเจ้าอยากจะให้ข้าประมูลสิ่งนี้หรือไม่ ข้ายังไม่ต้องการสิ่งนี้ในเวลานี้ราคาของคริสตัลไทเทเนียมนี้ถูกดึงไปที่ แปดแสน เหรียญแล้วแม้ว่าราคาหน่วยของล็อตแรกของเงินเวทมนต์จะไม่สูงแต่มีปริมาณมากและมีวัตถุประสงค์เพื่อดึงดูดผู้อื่นดังนั้นราคารวมจึงสูงเนื่องจากล็อตที่สองของราคาคริสตัลไทเทเนียมก็ไม่ได้สูงมากนักไม่ต้องกังวลรอทีหลังดีกว่าตอนนี้นายน้อยหวังว่าไปชิวเชียวจะให้การประมูลเพื่อที่เขาจะได้ถามคำถามเพิ่มเติม ในที่สุดคริสตัลไทเทเนียมก็ได้รับการประมูลในราคา เก้าแสนหกหมื่น เหรียญและชนเผ่าขาวดำก็สนใจที่จะซื้อมันเสียเงินไม่มากแต่ปัญหาคือพวกเขายังต้องมอบเงินให้กับศูนย์การค้าแร่เนื่องจากพวกเขาตัดสินคริสตัลไทเทเนียมชิ้นนี้ผิดมันจึงเทียบเท่ากับการสูญเสียของศูนย์การค้าแร่เงินทั้งหมดจากการขายจะต้องมอบให้กับศูนย์การค้าแร่และพวกเขาก็สูญเสียเงินโดยตรงหนึ่งล้านเหรียญ รายการถัดไปที่จะประมูล ข้าเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากจะสนใจ นี่คือทองคำเจ็ดสีซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษของกลุ่มเราข้าไม่จำเป็นต้องแนะนำทองคำเจ็ดสีมันเป็นโลหะที่ทนทานที่สุดและมีทั้งธาตุทั้งเจ็ดเหมาะแก่การใช้เป็นสื่อกลางสำหรับพลังงานต่างๆแม้แต่ดาวไซหยุนของเราก็ผลิตได้จำกัดที่สำคัญนี่คือวัตถุดิบสำหรับประดับตกแต่งที่ผู้หญิงชื่นชอบ ในกาแล็กซี่ม้ามังกรของเราของประดับตกแต่งระดับสูงมากมายสินค้าทั้งหมดทำมาจากทองคำเจ็ดสีพลังงานธาตุที่พ่อเลี้ยงโดยธาตุทั้งเจ็ดมีประโยชน์ต่อสุขภาพของสัตว์นานาชนิด มีทองคำเจ็ดสีรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยกิโลกรัมในการประมูลครั้งนี้โดยมีราคาเริ่มต้นเสนอราคาที่ แปดแสน เหรียญราคาเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งต้องไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บนเวทีมีผ้ากำมะหยี่ผืนหนึ่งเปิดออกเผยให้เห็นส่วนที่อยู่ข้างใต้โต๊ะมันเป็นชิ้นส่วนโลหะสีสันสดใสเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีเจ็ดสีที่แตกต่างกันถึงเจ็ดสีได้แก่น้ำเงินแดงเหลืองฟ้าทองเงินและดำซึ่งงดงามมากถูกต้องมันเป็นสีทองที่มีสีสันสดใส เมื่อหลานเซียนโยเห็นโลหะประเภทนี้หัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้นทันทีแม้ว่าระยะทางจะห่างไกลแต่ด้วยความสามารถในการรับรู้ธาตุของเขาเขายังสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าชิ้นส่วนโลหะนี้ประกอบด้วยธาตุเจ็ดสีได้แก่ธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุดินธาตุลมแสงสว่างอวกาศและความมืดและธาตุทั้งเจ็ดประกอบกันและกันสร้างสันติภาพการอยู่ร่วมกันมีโลหะแบบนี้ไหมเราควรจะรู้ว่าหลานเซียนโหยไม่เคยได้ยินเรื่องทองคำเจ็ดสีมาก่อนและสหพันธรัฐโต้หลัวไม่มีบันทึกใดๆเกี่ยวกับทองคำเจ็ดสีแต่ทว่าสำหรับเขาแล้วความสำคัญของโลหะนี้ไม่ต้องสงสัยเลยตอนนี้เขาเดาได้ว่าความสามารถเจ็ดประการแรกที่ถูกผูกด้วยย่านเงินครามสีเงินของเขานั้นจะต้องเป็นทักษะในการควบคุมธาตุทั้งเจ็ดนี้ทองคำเจ็ดสีนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนอื่นแต่สำหรับหลานเซียนโหยและกูเย่นานั้นเหมาะสมอย่างยิ่งและเป็นโลหะที่เหมาะสมที่สุดอย่างแน่นอน แม้ว่าแหลนเซียนโหยจะไม่มีเวลาสร้างเมื่อเร็วๆนี้แต่เขายังคงต้องเริ่มเตรียมการสำหรับการสร้างชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำแต่คราวนี้เขาไม่ได้สร้างเพื่อเพื่อนของเขาก่อนอีกต่อไปแต่จัดลำดับความสำคัญของการสร้างเพื่อตัวเอง ครั้งล่าสุดที่เขาสร้างความก้าวหน้าในการฝึกฝน เขาค้นพบว่าเนื่องจากเกราะต่อสู้และวิญญาจารย์เป็นหนึ่งเดียวกันกับเกราะต่อสู้จึงช่วยเขาได้มากจริงๆเมื่อเขาสร้างความก้าวหน้ามันสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความอดทนของเขาเองทำให้เขาสามารถสงบมากขึ้นเมื่อเขาทนต่อผลกระทบของพลังสายเลือดในร่างกายของเขา มันยากมากที่จะทะลุผ่านไปยังวงแหวนที่ห้าจนเกือบจะหมดพลังงานของดวงตาน้ำแข็งและไฟดังนั้นมันจะยากแค่ไหนที่จะทะลุผ่านวงแหวนที่หกดังนั้นชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำคือคำตอบเขาเรียกร้องให้เขาต้องเตรียมพร้อมด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาควบคู่ไปกับพลังจิตของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณไม่มีปัญหาในการบูรณาการชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำแม้ว่าเขาจะโหยหาทองคำเจ็ดสีในใจแต่ร้านเซียนโหยก็ไม่ได้พูดอะไรในเวลานี้เพราะเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย มันดูดีมากเรามาประมูลกันเถอะไปชิวๆพูดกับหวงเหยินหลงที่อยู่ข้างๆเธอด้วยดวงตาที่สดใส ตกลงแต่ถึงแม้ว่าทองคำนี้จะมีสีสันที่ดูดีแต่ก็ใช้งานไม่ได้มากนักหวงเหยินหลงเตือนสำหรับเขาทองคำเจ็ดสีมีราคาค่อนข้างต่ำในการประมูลวันนี้แต่เพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากไปชิวเชียวเขาจงใจเตือนเธอเจ้ากำลังบอกข้าว่ามันไม่เหมาะกับผู้หญิงอย่างข้างั้นเหรอไปชิวเชียวพูดอย่างเหยียดหยาม ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น หวงหยินหลงหยิบอุปกรณ์ประมูลที่ไปชิวเชียวมอบให้และทำการประมูล สำหรับห้องส่วนตัวหมายเลขหนึ่งการประมูลคือหนึ่งล้านยี่ไฉบนเวทีดูสงบบนพื้นผิวแต่รู้สึกประหลาดใจในใจเกิดอะไรขึ้นกับนายน้อยในวันนี้จริงๆแล้วเขาดำเนินการครั้งแล้วครั้งเล่า มีฉากแปลกๆเกิดขึ้นหลังจากที่หวงเหยินหลงเสนอราคาผู้ชมก็เงียบทันทีไม่มีใครคิดจะแข่งขัน ไปซิวชิวถามอย่างสงสัย ทำไมพวกเขาไม่ประมูลแข่งขันล่ะ หวงเหยินหลงยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างเย็นชาว่าเพราะพวกเขารู้ว่าใครเป็นผู้ประมูลหลานเซนโยที่ยืนอยู่ข้างหลังก็ตระหนักรู้ทันที ดาวเทียนหลงและสาพันโต้หรัวนั้นแตกต่างกันระบบลำดับชั้นที่นี่ชัดเจนมาก หวงเหยินหลงอยู่ในอันดับต้นๆของลำดับชั้นที่นี่อย่างไม่ต้องสงสัยคนอื่นๆจะกล้ายุ่งกับเขาได้อย่างไรดังนั้นทันทีที่เขาลงมือก็ไม่มีใครกล้าแข่งขันเมื่อชนะการประมูลไปจิวจิวก็พูดขึ้นว่าถามมาได้เลย ในที่สุดไปจิวจิวก็ยิ้มให้กับหวงเหยินหลงหวงเหยินหลงอดไม่ได้ที่หัวใจของเขาจะเต้นเร็วขึ้นเมื่อเขาเห็นรอยยิ้มที่สวยงามของเธอ มันสวยงามมากนี่เป็นร่างมนุษย์ที่สวยที่สุดของมังกรระดับสูงที่เขาเคยเห็นมา นอกจากนี้เขาเคยได้ยินมาก่อนว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาบอกเขาว่าได้ดูวิดีโอของพื้นที่เดิมพันด้วยปาจิวเชียวที่เป็นรูปมังกรนั้นน่าทึ่งยิ่งกว่าไม่เช่นนั้นเขาคงไม่รีบร้อนไปอย่างกระตือรือร้นท้ายที่สุดเขาก็ได้รับตอนนี้มันมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆข้าอยากรู้ว่าเจ้ามาจากตระกูลไหน หวงเหยินหลงถามด้วยรอยยิ้มนอกจากนี้เขายังชอบเธอในรูปร่างมนุษย์อีกด้วย ไปจิวเชียวยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดว่า ข้าไม่ได้อยู่ในครอบครัวใดเลย คำถามโง่ๆแบบนี้มีมูลค่าถึงหนึ่งล้านเหรียญหวงเหยินหลงพูดด้วยความตกตะลึงว่าอย่าโกหกข้านะ ไปจิวเชียวพูดอย่างภาคภูมิใจว่าเจ้าคิดว่าข้าสามารถโกหกเจ้าได้หรือไม่ หวงเหยินหลงรู้ว่าเขาทำผิดพลาด ขอโทษนะน้องสาวข้าเป็นคนอวดดีเองในฐานะเผ่ามังกรระดับสูงเจ้าจะโกหกได้อย่างไรแต่ทว่าถ้าเจ้าไม่ใช่คนในตระกูลไหนแล้วเจ้ามาจากไหนไปจิวๆกล่าวว่าเพื่อความมีน้ำใจของท่าน ข้าจะบอกท่านอีกครั้งข้ามาจากธรรมชาติหวงเหยินหลงขมวดคิ้วเล็กน้อยพูดขึ้นว่า เจ้ามาจากธรรมชาติแบบไหน ไปชิวๆกล่าวว่านี่เป็นคำถามต่อไปเจ้ายังคงเป็นหนี้ข้าอยู่มาก หวงเหยินหลงกล่าวว่านี่น้องสาวเจ้ารับได้แต่ช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมข้าอยากจะรู้จริงๆไปชิวๆกล่าวว่าตกลงข้าจะบอกให้อันที่จริงข้าก็ไม่รู้ว่าข้ามาจากไหนเมื่อข้าตื่นขึ้นมาข้าก็อยู่ที่ชายหาดและข้าก็พบว่าตัวเองกลายเป็นมังกรแล้วในความทรงจำของข้าข้าดูเหมือนจะเป็นสมาชิกของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินแต่ข้าไม่รู้ว่าทำไม ข้าถึงกลายเป็นมังกรตอนนั้นข้าได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน คนที่อยู่ข้างหลังข้าไม่ใช่ลูกน้องของข้าจริงๆแต่เป็นสหายที่ดีที่เติบโตมากับข้าสถานที่ของเราห่างไกลเมื่อข้าโตขึ้นข้าค่อยๆเข้าใจความหมายของเผ่าพันธุ์มังกร ข้าอยากจะมาในเมืองใหญ่เพื่อดูว่ามันเป็นยังไงข้าไม่มีครอบครัวจึงไม่มีเงินไม่เช่นนั้น ข้าคงไม่ขอให้เจ้าประมูลสินค้าให้กับข้า เรื่องนี้ง่ายมากแต่แต่งโดยหลานเซียนโหยหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วการเปลี่ยนแปลงของมังกรเกิดขึ้นเมื่อหมื่นปีก่อน ในช่วงระยะการแปลงร่างของมังกร สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จำนวนมากหลับไปพวกเขานอนในช่วงเวลาที่ต่างกัน ในระหว่างกระบวนการนอนหลับร่างกายของพวกเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของมังกรและตื่นขึ้นมาทีละคน หลังจากตื่นขึ้นมาในปีนั้นเผ่าพันธุ์มังกรที่ทรงอำนาจก็ค่อยๆเข้ายึดตำแหน่งที่โดดเด่นตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ของดาวมังกร หลังจากช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงของมังกรสิ่งมีชีวิตมังกรใหม่ๆบางตัวก็ปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งคราวซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่หลับไหลเป็นเวลานานในช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของมังกร เช่นเดียวกับตระกูลเทียนหลงโดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะนอนหลับเป็นเวลานานโดยทั่วไปแล้วยิ่งเวลานอนหลับนานเท่าใดการเปลี่ยนแปลงของมังกรก็จะยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น ในบรรดาอัศวินมังกรทั้งสิบแปดคนคนสุดท้ายที่ตื่นขึ้นมาคือเมื่อ สองพัน ปีก่อนแน่นอนว่ามันไม่แน่นอนนอกจากนี้ยังมีมังกรที่ยังคงอ่อนแอหลังจากการแปลงร่างเพราะการแปลงร่างของมังกรขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรและความแข็งแกร่งดั้งเดิมเมื่อแมลงกลายร่างเป็นมังกรไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะรุนแรงแค่ไหนก็จะไม่มีพลังมากนักดังนั้นจึงไม่มีใครในบรรดาผู้มีอำนาจในดาวเทียนหลงกล้าพูดว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่แปลงร่างเป็นมังกรอีกต่อไปยากที่จะบอกว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นหลับอยู่ที่ไหนเป็นไปได้ในภูเขาและทะเล ไปจิวจิวไม่สามารถอธิบายตัวตนของเธอกับครอบครัวและคำพูดอื่นๆได้อย่างแน่นอน ดังนั้นกลุ่มมังกรระดับสูงในป่าจึงเป็นที่กำบังที่ดีที่สุด ในกรณีนี้ไม่ว่าคนอื่นจะถามเธอยังไงเธอก็ไม่รู้เธอเพิ่งตื่นขึ้นและเธอไม่ได้ควบคุมความสามารถของเธออย่างเต็มที่ด้วยซ้ำแต่พรสวรรค์ของเธอก็ดีคนอื่นจะสอบสวนเธอได้อย่างไร ข้อดีอีกประการหนึ่งของตระกูลมังกรระดับสูงก็คือเธอจะกลายเป็นเป้าหมายในการรับสมัครของตระกูลมังกรอย่างแน่นอน ใครบ้างจะไม่อยากรับสมัครมังกรระดับสูงที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ หลานเซียนหยูหลีตาลงเล็กน้อย แล้วหันไปมองหยวนเอินฮุยฮุยที่อยู่ข้างๆ หยวนเอินฮุยฮุยก็เหลือบมองเขาเช่นกัน พวกเขาอยู่ด้านหลัง หวงเหยินหลง แม้ว่าหวงเหยินหลงจะมีระดับพลังวิญญาณที่เทียบได้กับราชทินนามพรหมยศ แต่พวกเขาก็จะต้องดำเนินการร่วมกันโดยเร็วที่สุดเมื่อจำเป็น มัดเขาไว้ที่นี่จากนั้นจึงหลบหนี เมื่อหวงเหยินหลงตั้งคำถามถึงตัวตนของไปชิวเชียว เขาจะต้องบังคับตัวเองเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะรีบเร่งและหลบหนีก่อน ที่ผู้ทรงพลังอำนาจระดับเทพจะมาถึง ท้ายที่สุดมีสัตว์ล่าสมบัติที่สามารถใช้ความสามารถในการแปลงร่างได้ หลังจากได้ยินคำพูดของไปชิวชิวแล้ว หวงเหยินหลงก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ มองเธอด้วยความประหลาดใจและบ่นว่า มีมังกรป่าระดับสูงตัวใดบ้างที่ยังไม่ตื่นขึ้นเป็นไปได้อย่างไร มันนานมามากแล้วตั้งแต่สมัยแปลงร่างมังกร สิ่งนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ข้าไม่เคยเห็นน้องสาวในการประชุมดาวเทนหลง ข้าคิดว่าจริงๆแล้วในกลุ่มมังกรระดับสูงของเรา ยังมีผลึกมังกรเช่นน้องสาวที่ยังไม่ฟื้นคืนชีพ มันน่าแปลกใจจริงๆ หวงเหยินหลงกล่าวอย่างน่าประหลาดใจที่ใบหน้าของเขาและเต็มไปด้วยความสุข หลานเซนโยให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเขาหลานเซนโยรู้สึกถึงความผันผวนทางอารมณ์ของเขาในเวลานี้ หลานเซนโยอดไม่ได้ที่จะยิ้มบนใบหน้าของเขา พวกเขาประสบความสำเร็จ หวงเหยินหลงระงับอารมณ์ของเขาแต่มันไม่ใช่อารมณ์ของการฆาตกรรม แต่เป็นความรู้สึกดีใจมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาถือว่าไปเจียวเจียวเป็นมังกรป่าจริงๆนี่ก็หมายความว่าเขาสามารถที่จะรับสมัครเธอได้ หวงเหยินหลงรูปมือของเขาแล้วพูดว่าน้องสาว ข้าอยากจะถามในฐานะเผ่ามังกรระดับสูง เจ้าได้ไปที่เมืองเทียนหลงเพื่อลงทะเบียนตัวตนของเจ้าหรือยัง เจ้ารู้ไหมว่ากลุ่มมังกรระดับสูงของเราจะได้รับการสนับสนุนจากเมืองเทียนหลง การสนับสนุนจากเมืองเทียนหลงงั้นเหรอ พวกเขาจะจ่ายเงินให้หรือไม่ เท่าไหร่ ดวงตาของไปชิวเชียวเป็นประกาย และเธอมองไปที่หวงเหยินหลง วิธีที่หวงเหยินหลงมองมาที่เธอทำให้เธอมีความสุขมากขึ้น ถ้าเธอมีสิ่งที่เธอชอบ มันจะง่ายมากที่จะดูแล เมื่อใดที่เผ่าพันธุ์มังกรระดับสูง เคยขาดเรื่องเงิน การสนับสนุนนั้นดีมาก มันจะให้เงินเจ้าเพียงพอต่อการใช้ชีวิตในประจำวันของเจ้า ไปชิวเชียวได้พูดขึ้นว่าดีมาก งั้นข้าจะไปลงทะเบียนทีหลัง หวงเหยินหลงยิ้มและกล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าน้องสาวเชื่อใจข้า เจ้าสามารถลงทะเบียนกับราชวงศ์ของเราได้ ที่เมืองเมืองนี้ พูดได้ว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่เมืองหงเหลิง มีอะไรน้องสาวก็จะมีเช่นนั้นได้ทั้งหมด เมื่อน้องสาวมาเข้าร่วมกับครอบครัวของข้า เงินก็จะไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป มันเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นข้าไม่ได้ดูถูกน้องสาวที่เห็นว่าน้องสาวไม่มีเงิน แต่เพราะสิ่งนี้เป็นเพราะความสามารถของน้องสาวเอง แต่ข้าชอบตัวเลขข้าชอบเงิน เงินเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีไปชิวชิวกล่าวสนับสนุนหวงเหยินหลงหวงเหยินหลงไม่ได้รำคาญเลยเขาหัวเราะและพูดว่าเอาละเอาละครอบครัวของข้าจะนำความรุ่งโรจน์มาให้กับน้องสาวมากมายจริงๆข้าดูแลบ้านประมูลหลังนี้มาโดยตลอดและข้ายังสามารถสร้างรายได้ให้กับข้าได้แต่วันนี้น้องสาวเจ้าชอบอะไรบอกข้ามาแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงในการให้ไปเจียวเจียวเข้าร่วมราชวงศ์แต่เขาก็ทำท่าทางเชิญชวนไปเจียวเจียวและเสนอราคาให้เธออย่างเป็นทางการ ไปเจียวเจียวดับมองเขาและหลังจากนั้นเธอก็ทำการเลือกของประมูลในแคตตาล็อก ในช่วงเวลาสั้นๆเธอได้เลือกสิ่งของประมูลมากมาย หงเหรินหลงดูสงบสังเกตได้ว่าเขาไม่ได้สนใจจริงๆไปเจียวเจียวเลือกสิ่งของประมูลเหล่านี้สำหรับเขาทรัพยากรนี้เป็นเพียงหยดในถังในฐานะเมืองการค้าทรัพยากรที่ใหญ่ที่สุดในดาวเทียนหลงเมืองหงเหลิงมีรากฐานที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งในแง่ของทรัพยากรเมืองหงเหลิงนั้นเทียบเท่ากับดาวแม่ของสหพันธรัฐโต้หลัวทำไมเขาถึงสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยู่ตรงหน้าเขาไป๋ซิวซิวแซงทำเป็นตกตะลึงและดูเหมือนจะเลือกเอาสิ่งของประมูลที่ดูสวยงามอันที่จริงเธอรู้อยู่แล้วว่าแร่ธาตุทั้งหมดนั้นมีค่าอย่างยิ่งต่อสหพันธรัฐโต้หลัวและเธอก็เลือกเอาสิ่งนั้นและชนะการประมูลในที่สุดการประมูลก็สิ้นสุดลงและยี่ไฉบนเวทีก็ยิ้มและพูดว่าต่อไปเป็นรอบสุดท้ายในวันนี้และมันก็มีค่าที่สุดด้วยเลื่อนดูรายชื่อทั้งหมดของเราวันนี้สาวสวยร่างเล็กจากชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินเดินขึ้นไปบนเวทีโดยถือถาดยี่ไฉเปิดผ้าบนถาดทันใดนั้นธาตุอวกาศที่ผันผวนอย่างรุนแรงทำให้แสงทั่วทั้งเวทีประมูลบิดเบี้ยวบนถาดนั้นมีคริสตัลสีเงินใสทรงกลมขนาดเท่ากำปั้นมันคือคริสตัลกงหยวนจำนวนสิบอัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ